พันหรือไงเออคนเราเกิดมามันก็ต้องแก่เจ็บตายอันนี้มันคือสัจจธรรมเราทําบุญเราได้บุญแต่เราต้องรู้ว่าบุญแต่ละอันนะ่ะมันได้อานิสงส์ของมันอะ่ะแตกต่างกาันยังไงมันขึ้นอยู่กับที่จิตเราใช่ไหมสมมว่าอย่าอาานิ่งสัว์ออกมาสวยงามอ่นี้ใช่ไหมคะสวยตรงไหนพี่นะ <c oughs> อ้องเยออกมาอาจารย์นิ่งสาวเป็นคนดูดีอย่างเงี้ยอ่ะมีตรงไหนพีนะ่เนาะมีตรงไหน อ <laughs> <l ads> ่าเป็นเงาะก็ได้อ่ะงอนเธอเห็นหรือยังจะได้ไม่ต้องตีกันใช่เดียนเดยนไม่ได้ตีเขาเลยนะงอนเดยนเงียบเพราะเดียนมีความสุขจิตเดียนสงบค่ะเด็ยนมันอะไรทาอะไรเดียนไม่ได้เลยค่ะแต่คนที่ลุ่มร้อนเป็นใครเงาะก็เห็นนะคะเนียนเดียนไม่รู้สึกอะไรเลยอะค่ะ อาจารย์อ่ะอาจารย์เป็นคนมีบุญอาจารย์เป็นคนอารมณ์ดีอ่ะใช่นั้นมีกรรมค่ะมันด่าเอาด่าเอาเนี่ยผมเสียงตาเลยท่าะอาจารย์มีบุญตรงไหนผมถามแต่ลาวันก็ชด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 นินทาคนนินทาคนนี้บุญยังไงพี่ง้อว่าบุญมันเป็นแบบไหนคือบุญมันมันคือการกระทําที่เป็นบุญมีสิบอย่างจริงไหมเราเคยได้ยินใช่ไหมบุญเนี่ยมีสิบอย่าง อะไรที่น้องเหลือจากนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ตัดว่าเป็นแบบกิริยาวัตถุที่เป็นบุญเนาะฮะบุญในการให้ทานมีศีลส,สมาธที่อะไรไป Google ดูได้นะคะทีนี้คนแต่บุญที่มันเจ๋งมากๆเลยอ่ะคือบุญแห่งการสร้างปัญญาคือสมาะที่ขี่ทีมสร้างศีลสมาธที่ปัญญาคนบางคนอะ่ะเราถึงเห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาสวยจังเลยแต่ทําไมสุดท้ายเขาฆ่าตัวตายเออทำไมเป็นแบบน,นั้นอะไรเงี้ยเพราะเขาได้เขาทําบุญแห่งการทําให้ ผิวพรรณเขาสวยงามมาแต่เขาไม่ได้ทําเหตุแห่งปัญญาที่จะเอาไว้ใช้ในการแบบทุกข์ในชีวิตของเขาได้เน่งมันเหมือนเราปลูกเราปลูกริ้กะเราจะไปเอามะนาวไม่ได้อ่ะคือเราก็ต้องบบบางทีเราสองนักเรียนบอกว่าอยู่มีปัญหาในชีวิตอะอยู่ต้องใช้ปัญญาในการแก้แต่ยูไปปล่อยแบบมีปัญหาด้านกนารเงินไปปล่อยกับหมออย่างเงี้ยไอ้ไม่เป็นไม่ใช<ม>่ไปปล่อยกับหมอไปปล่อยปลาไหลป่วยไข้ไปปล่อยปลาปลาหมอ ปลามันยังไม่รู้เลยว่ามันชื่อหมอแล้วแล้วไปปล่อยเนี่ยคาดหวังว่ามึงจะได้อะไรกลับมาปัญญาในการแก้ปัญหามึงยังไม่เห็น้ว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรจริงๆเนาะคนบางคนไม่รู้ด้วยตัวเองชื่อหมอปลาไปชื่อได้ยังไงหมอปลาันเลยมรัก่างนะชอบหอเมื่อกี้พี่ง้อพูดถึงเรื่องการปลูกพริกก็ต้องได้พริกอาจารย์ยิ่งศักดิ์แกปลูกพริกแต่ก็ได้มะเขือนะแกไปขโมยข้างบ้านเขามาแล้วก็กูจบด็อกเตอร์ทางเกษตรไงกูก็ปลูกพันธุ์ ข้ามเผาบ้านจไมาแกไปขโมยของเขามาพี่น้อจะไม่ได้ปูเอออาจารย์เบียคะเรื่องเรามันไปทางนี้ได้ยังไงคะตั้งแต่อาจารย์นั่งมาตลอดครูงาะมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้พูดสักคำเลยนะแต่ขำอย่างเดียวเราทำเหตุอะไรกันมาคะทีนี้เราจะเข้าเรื่องดีกว่าเนาะเข้าเรื่องไปเรื่องไปที่นี้อาจารยิ่งสักเมื่อกี้เนี่ยอาจารยิ่งสักจหัวเรื่อง การทําบุญทีนี้อาจจะยิ่งสักวันนี้อาจจะยิ่งสักแกป่วยแล้วเพราะว่าแกเหมือนจะเป็นไข้หน่อยหนึ่งแกแบอกว่าแกอาจจะแบบไม่ค่อยมีแรงในการตอบโต้หรือลบราค่าฟันกับใครในวันนี้แล้วก็เสียงแกอาจจะกระแอมกระออมหน่อยหนึ่งแล้วก็ร่างกายแกจ,จะแบบว่าอ่อนแรงวันนี้ก็เลยแบบว่าอาจจะแบบไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยนนแบบว่าไม่เต็มที่เหรอคะยิ่งซอฟลงไปเยอะแล้วหรอค่ะนี่คือป่วยแล้วก็กินยาไปแล้วทีนี้เราลองมาวิาพากษ์ ล่าสุดเนี่ยอาจจะยิ่งสักครูงาะแล้วก็ปอป่ามันมีประเด็นเรื่องข่าวออกเรื่องชู้สาวเยอะมากช่วงนี้จนแบบเป็นดราม่าเต็มประเทศแล้วมันต่อเนื่องมากเลยแล้วล่าสุดก็ยังมีอีกที่ว่าเมียหลวงท้องแล้วก็ไปทําลายชีวิตจนเจรอยชีวิตมันเมียน้อยจนแบบว่าล่มจมไปเลยแบบตายอะ่ะแล้วปรากฏว่าก็มีบางกลุ่มที่แบบแตกออกไปสองฝั่งฝั่งหนึ่งคือเห็นใจเมียหลวงแม้จะไปทําลายชีวิตเขานะแต่ก็มีมุมเห็นใจ อีกมุมนึงเนี่ยก็สาบส่งเลยว่าเอทำไมทําแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไปกันคนละทางสองทางทุกมันทุกทุกอย่างมันมีมุมของมันเนาะทีนี้ก็เลยอยากจะฟังมุมมองของแต่ละคนในหลักของศีลธรรมจริยะธรรมว่าไอเหตุตอนเนี้ยที่มันกําลังแบบผิดลูกผิดเมียเอ่ยการนอกใจเอ่ยการทําร้ายกันและการเอ่ยจากการที่เรามีความรักหรือความยึดมั่นถือมั่นทั้งหญิงและชายเนี่ยเราจะ คือเราจะต้องมีทางออกทางแก้หรือมุมมองความคิดยังไงให้เราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันโดยไม่สร้างเหตุแบบเนี้ยขึ้นให้มุมมองกับสังคมว่าต้องใช้ชีวิตหรือมีมุมมองความค,ามคิดยังไงอย่างนี้เดี๋ยวลองเริ่มจากหมอปลาก่อนเลยก็ได้เนาะอาจารย์เอ,อมุมมองมของของพเเนี่ยผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยคนมันนอกใจง่ายขึ้นเพราะมันมีโซเชียลโซเชียลเนี่ยมันใช้ในทางที่ผิดเยอะมากกว่าในทางที่ถูก ผู้ชายบางคนอาจารย์เวลาเขากดไลค์กดถามถามแบบมันมันมันน่าคิดไปต่อซึ่งมันมค่คล้ายๆหมาเหากไก่ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้มันเยอะมากมันก็ทําให้คนที่อ่อนต่อโลกในคันคำชมพวกนี้มันก็หวั่นไหวแล้วมันเกิดอาการนอกใจกันเกิดขึ้นผมว่ามันเริ่มมาจากโซเชียลโซเชียลมันเริ่มทําร้ายพวกเรามันเราจะบอกว่าเฮ้ เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันมีจารย์แต่มันไม่มากขนาดนี้แต่ที่มันมากขนาดเนี้ยเพราะนี่แหละจารย์เรากําลังใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องศีลเนี่ยเขาเรียกว่าเรื่องการอารมณ์เนี่ยเยอะมากเกินไปจาย์ถ้ามุมมองผมนะแต่ถามว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมว่าไอ้ผมก็เสงสารไอ้ตัวคนท้องและคนที่เสียชีวิตนะแต่สิ่งที่ผมสงเพศคือตัวผู้ชาย คือมันไม่มีคําว่าเป็นแมนเลยอาจารย์นะคือเมื่อตัวเองเนี่ยมากๆในการเนี่ยสิ่งที่ตัวเองต้องทําเนี่ยหนึ่งอย่าปล่อยให้ผู้หญิงตั้งคันหรือคุณไปซื้อกินอาดีป่าในถ้าคุณอยู่แบบเนี้ยการสูญเสียมันก็ยอก่ยอมเกิดขึ้นแน่นอนอาจารย์ mm hmm. ผมว่าสมเพศผู้ชายแต่ผมผมก็เข้าใจอารมณ์ว่าทาไมเขาต้องไปทําไม้เขาอาจจะไม่มีเจตนาถึงขั้นให้เสียชีวิตหรอกแต่ด้วยอารมณ์มันพาไปและผมคิดว่า ถ้าผู้หญิงคนนั้นนเป็นอาจารย์ยิ่งศักนะผมว่าคงจะไม่เสียคนเดียวหรอกน่าจะทั้งเจ็ดทุคโครเลยจังแหวนได้อาจารย์ยิ่งศักต่อเลยป้าทำไมต้องมาลงทีช่ฉันจะฟังเนาะมันก็เห็นพลาดไปหอาจารย์ยิ่งศักพอริรู้ว่าจะตอบโต้อังนั้นเราคุยเนาะก่อนเลยคือเนาะขอตอบเป็นสองทางแล้วกันทางโลกกอน แล้วคือถ้าเราจะพูดกันในเรื่องของโซเชียลมีเดียเป็นตัวกระตุ้นเนี่ยมันมันมีสิทธิ์มีส่วนที่ดีแต่คือเราต้องเข้าใจว่าทุกอย่างทุกการกระทำมันอยู่ที่ถามเนี่ยถามจิตของเราเนี่ยที่นี่จิตมนุษย์ส่วนใหญ่ในยุคนี้มันไม่เคยฝึกเลยแม้เราเราได้ยินนะว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐเราได้ยินมาหมดอ่ะแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าอันนี้มันคือคําตัดต่อเพราะคําจริงๆที่พระพุตองตัดไว้เนี่ยท่านความหมายท่านคือสัตว์ที่ฝึกฝนตนเองแล้วนั้นนั่นแหละสัตว์ประเสริฐ แปลว่าถ้าเรายังไม่เคยฝึกตนแต่ย่าทางกล้าเรียกตัวเองว่าเราเป็นสัตว์ผสมเด็กค่ะเราก็คือโฮโมเซเปียนสัตว์สองเท้าเลี้ยงลูกด้วยนมไม่ต่างจากหมูหมากาไกา่ความที่มันจะทําให้เราต่างจากสัตว์ทั่วไปได้คือการฝึกตนก็คือฝึกใจทีนี้ปัญหาคือ พอยุคเนี้ยไม่เอาศาสนากันแล้วไม่ฝึกทรงฝึกใจศาส,สนาเป็นเรื่องข้ามคืบไปคิดซะอย่างนั้นยังไม่พอแถมยังมีตัวกระตุ้นที่มันมากรุมเรา้าใช่ไหมคะแบบเดี๋ยวก็มีผู้หญิงมานะั่นี่แล้วสังคมค่านิยมที่เวสเทิร์นทางฝั่งตะวันตกมันอัดสื่อเราอะว่าเราต้องสวยต้องรวยต้องเก่งต้องดังต้องนมใหญ่ต้องผิวขาวต้องมีซิกแพคคือมันใส่แบบอัดมา ว่าของดีอ่ะเป็นแบบนี้อุ้ยเจ้านยอยนคือเอาโทษดีค่ะต่อเลยค่ะคือพอเราถูกสิ่งแวดล้อมอ่ะอ้อใยแล้วพักอารมณ์ไม่ทันเลยนี่นะอีดูคือพอเราถูกสิ่งแวดล,อออล,วอล้อมอ,อ,อ,อะค่ะอัดเข้ามาเด็กอ่ะอย่างพวกยุคเราเนี้ยยุคยุคเนอในงนองเราะเป็นเจนเอ็กซ์ตอนปลายนะเป็นวตอนต้น กว่าเราจะอิจฉาคนได้อะเรายังมีเรามีฤดงการนะถูกว่าเราเราต้องแบบอาะอบทีนึงอ่ะอีกนี้ได้ที่หนึ่งอ่ะกีฬาสีทีเอาทำไมมึงได้เป็นเชียร์ลีเดอร์มันจะมีช่วงอิจฉาเป็นฤดูกาลอ่ะแต่เด็กยุคนี้มันลืมตามามันเปิดมือถืออ่ะมันรู้สึกว่ามันได้กว่าคนอื่นได้เลยอ่ะมันเปิดมาปุ๊บาุคนี้ไล์เยอะอกว่าคุคนี้หุ่นดีคนนี้ขึ้นนอนบนกองงินกองทองอะไรคือสิ่งที่วัด ก็คือของพวกนี้ที่เอามาวัดเขาฉะนั้นเขาทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้มาในสิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าจะเอาตัวคู่แรกอย่างเง้ะเนี่ยแฟนเง้อนะเชื่อไหมมีผู้หญิงติดต่อทุกวันส,ส่งมายิ่งวันไหนถ้าลงรูปคู่หรือเงาะแฟนง้อนะลงรูปคู่เง้อเมื่อไหร่นะผู้หญิงจะเข้ามาทันทีจะแบบเออที่ดูเป็น,ปนแฟนคุณเงอะหรอคะนัดเจอกันหน่อยไหมคะคือแบบ เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนพอเราดูปุ๊บเราก็แบบโถถังลูกเอ้ยคือเขาขาดความมั่นคงจากภายในอย่างรุนแรงอะ่ะแล้วเขาไม่ไม่รู้จักวิธีในการทําให้ตัวเองอะ่ะแข็งแกร่งมันเลยเกิดปัญหาสังคมแล้วยิ่งเอาผู้ตรงๆนะบ้านเมืองเราคนสนใจกับอะไรบ้างอ่ะวันเนี้ยโลกมันกำลังจะเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นคนไม่สนใจ มันสนใจกันหัวเขาเมียใครใครทิ้งใครใครแย่งแฟนใครใครหัวใครใครเมียใครวันวันดูข่าวแบบนี้ก็ทําให้จิตเราหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของขาการตกแย่งผู้ชายกันมันไม่ได้เมื่มียุคนี้นะสมัยว่าอยู่ม .3 อ้มเพื่อนที่โรงเรียนมันก็ตกแย่งผู้ชายกันหน้าอนาะมันมีมายาวนานทีนี้ถ้าเราจะตอบแบบทางธรรมเอเมริกันเขาตอบแบบทางโลกถามว่าตัวกระตุ้นมันมีนส่วนไหมมีส่วนแน่นอนแต่ตัวกระตุ้นนะ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าเราเป็นคนที่มั่นคงภายในอย่างยกตัวอย่าง,งผู้ชายบางคนเนี้ยที่ผู้หญิงมาปล่อยมาอะไรแต่เขามักแฟนเขาเขาซื่อสัตย์กับแฟนเขาเขาหนักแน่นมั่นคงเขาก็ไม่ไปไม่บองไม่แวกใช่ไหมคะทีนี้ย้อนกลับมาดูในเรื่องแย่งหัวแย่งเนี่ยถามว่ามันเป็น มันเป็นของของโลกอะถ้าเราพูดตรงๆนะง้อไม่ได้แบบพูดให้มันดูโลกสวยนะแต่มันมีมาอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรถ้ามันไม่มีมาพระพุทธเจ้าไม่ระบุเรื่องสีมาให้พวเราท่าระบุเรื่องสีสีมาให้พวกเรา,ารเราพเราะท่านรู้ดีว่านี่คือสิที่คนในโลกอะ่ะ ผู้ไม่ฝึกจิตอ่ะมันจะไหลลงไปทางเนี้ยแน่ๆไม่ไปฆ่าเขาทำร้ายเขาไปขโมยเงินเขาโกงเขาเป็นชู้เขาโกหกเขาแล้วก็มอมเมาตัวเองด้วยสิ่งสารพัดท่านรู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นทุกข์ของคนทั้งโลกท่านก็เลยสอนอให้ผู้คนเนี่ยมีสติและปัญญาแต่ปัญหาคือเรามีหมดอ่ะสมองเนี้ยแต่เราไม่เคยใช้มันอ่ะเหมือนถ้าเป็นทางวิทยาศาสตาร์ระบบสมองส่วนหน้า วิทยาศาสตร์เขาจับเรื่องจิตไม่ได้มานักนูโรไซด์ก็ยังหาไม่เจอหรือว่าสติอยู่ตรงไหนบนร่างกายแต่เขาใช้จับระบบจิตเอ่อระบบสมองเพราะบบสมองส่วนหน้าเนี่ยถ้าสมองส่วนหน้าไม่ได้รับการพัฒนาเลยเช่นถูกเลี้ยงดูมาแบบโดนด่ามาตั้งแต่เด็กถูกทาําร้ายร่างกายถูกอบิวหรือถูกสปอยอย่างรุนแรงสมองส่วนหน้าจะตีและคนที่สมองส่วนหน้าตีมมักจะพบในผู้ป่วยจิตเวชและผู้ต้องขัง เมื่อพอไปเช็คแล้วพวกนี้สมองส่วนหน้าจะตีหมดเลยคือมันจะไม่ได้ถูกพัฒนาในเรื่องของคิดผิดชอบื่วดีฮีิโอตาบะสมองตัวนี้นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าสมองนูโรเขาเรียกว่าสมองฮีดิโอตาบาถ้าพูดง่ายๆนะคะสมองผิดชอบั่วดีเราไม่แล้วมนุษย์เป็นสามประเทศเดียวนะเอาจริงๆที่ฝึกตัวเองได้คือหมายถึงว่า หมาแมวเนี่ยเราสอนมันขอมือแต่สอนเสร็จมันไม่เคยไปฝึกซ้อมด้วยตัวเองมีแม่พี่ใครเลี้ยงหมาแล้วไปดูขามือมือครูจะซ้อมทีสมเกียนติภูแม่ครูที่สอนมาไม่มีนะแต่มนุษย์เป็นสัตว์ประเภทเดียวที่พอฟังการเรียนรู้ปุ๊บเฮ้ยเอาไป้อมไปซ้อมได้เ้ยฉันจะฝึกใจเ้ยฉันจะเป็นคนดีฉันจะหัดห้ามใจไว้แต่ปัญหาคือทุกวันนี้เราไม่ใช้ความเป็นมนุษย์ให้สมความเป็นมนุษย์เลยเราไหลไปตามสิ่งที่มากระทบเพราะเราไม่เห็นความสำคัญของการฝึกฝน นเี้ยค่ะน้อยกตัวอย่างนักเรียนน้อคนหนึ่งเป็นเป็นคนดีมากๆเป็นนักุรกิจผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีมากๆาแล้วก็มีครอบครัววันหนึ่งก็มาหานาอแล้วก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าครูพี่น้อกใจแฟนพี่ไปเจอผู้ชายคนเนี้ยแล้วพี่แบบมันมันเกิดความสัมพันธ์แบบทแบบี่ไม่ได้เกลียดแฟนพี่นะแต่พี่แล้วเขาก็รู้สึกผิด น้องเลยเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากจะเป็นคนไปชีพช้พิดชี้ถูกว่าอะไรเป็นอะไรสักโลกเขามีกรรมเป็นสมบูรเขามีกรรมสัมพันธ์ก,กันมาเขาเคยเป็นหัวเป็นเมียกันมาไม่รู้กี่ชาติเราเกิดมากี่ครั้งเราเห็นคนนี้แต่เราต้องรู้ว่าหักห้ามใจไปยังไงผู้หญิงคนนี้ใช้อะไรรู้ไหมคะคุณเขาบอกว่าที่พยายามรัาษาผมนะแต่ว่ามันใจของพี่มันมันไปหาเขาตลอดเลยผูย้หญิงคนนี้ใช้วิธีเดียวเลยเขาระลึกตานงสติธรรมานุสติสำคัญนุสติ เขาทาแค่นี้เลยเขาบอกว่าทั้งวันของเขาคือพุทโธเมนาโถะโมเมนาโถสังโคลเมนาโถะพระพุทธเจ้าเป็นิพพุนเสดพระเจ้าทำในนิพพุนเสดพระสนในนิพพุนเสดเพราะเขาใส่พอจิตมันเป็นอกุศลลแ้วมันถูกแทนด้วยมหากุศลใส่ใส่ใส่เข้าไปอะ่ะพระเสด็จครูอีกอาทิตย์เดียวหลังจากนั้นเขาบอกว่าคุณน้องที่ตัดขาดได้แล้วนะ คือกำลังของจิตมันเกิดเพราะเขาตั้งใจที่จะฝึกฝนฉะนั้นค mm hmm. นนี้ใครจะฆ่ากันเพราะแย่งัวแย่งเมียทะเลาะก,กันอะไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องใหม่มันเกิดมาตั้งแต่ยุคพระพุทธเจ้าอยู่และก่อนที่พระพุทธเจ้าจะจะ,จะมีขึ้นด้วยซ้ำมันมีมาอยู่แล้วเพราะมันนี่คือมนุษย์นี่คือโ่ษงของวัฏสงสาร ช่ไหมถ้าเราเคยฟังเรื่องราวที่ในอดีตคนนี้วางยาคนนี้ตายไปเป็นแม่ไก่เป็นงูกัดกันเดี๋ยวก็มาเป็นยักษ์ฆ่ากันผัดกันฆ่ากันมาไอ้เขาฆ่ากันเนี่ยเพราะเขาไม่รู้แต่เราอะ่ะเป็นผู้ไปแจมโทษของเขาอะ่ะแล้วเราก็ไม่สุดตนอะ่ะทุกคนเนี่ยง้ออ่านเขาวแล้วก็บอกตรงๆนะ มันมีนะก็ความอยากรู้อยากเห็นตามสันดานนี้พอเปิดเห็นข่าวเนี่ยข่าวกระทืบผู้หญิงเอ่อเนี่ยเอ,อาอ่านปุ๊บแบบถ้าเป็นมอสในอดีตนะเมาร่วงเหนืคือจะเข้าไปเลยแบบว่าโห้แรงมากตูปท้องแปดเดือนแรงแม่มาหาสารม,มาอะไรอย่างเงี้ยคือพวกคงจะอินไปกับเขาแล้วิีแมันเป็นองไรทาไมถึงไม่ออกมาช่วยถึงก็คงเมาส์ตามตามติดของเราแต่พอมาว,วันนี้หลังจากที่แบบ ฝึกมาอย่างนี้มันมองแล้วก็โอ้เขาเป็นขับขัดโลกที่เต็มไปด้วยความไม่รู้เนาะเขาก็สร้างวิบากใหม่จากวิบากเดิมของเขาเขาฆ่ากันมากีชาติแล้วเขาก็ทืบกันมาอย่างนี้จีพบผีผีหงอแล้วแล้วเขาก็ตามมาฆ่ากันอีกแล้วเขาก็ยังไม่ฝึกแล้วเขาก็ลงไปอยู่ในที่ที่เป็นอบายภูมิแน่แน่ถ้าเกิดเขายังไม่แเปตี่นตัวเองเนี่ยก็วนเป็นวงจัร์ดุบารแล้วเนี่ยถ้าจะโทษอะไรสักอย่างอาจารย์ต้นจะบอกเสมอว่าถ้าจะโทษอะไรสักอย่างนะโทษวัตัดสองสามเหยือ อย่าโทษอะไรเพราะเราจ้าว่าแต่สงสารมึงอยู่เพราะพระเจ้าเห็นทางออกแล้วแล้วเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเราก็ไม่สนใจที่จะพัฒนาวิชาทางศิลเนี้ยมันมไปเป็นส่วนหนึ่งของทุกของสิ่งที่เกิดมาฉันเลยอยากจะบอกว่า,า,มวาไม่ว่าอะไรก็ตามมันจะเกิดขึ้นอะเ<ม>พระพทธเจ้าให้วิธีการป้องกันภัยไว้ในใจเราหมดแล้วอะเพี่งแต่เราอจะใช้มันหรือเปล่าแทนอันอื่นอ,อันนี้ในมือของงอนนะคะครับอืม,ม าาอาจารย์ครับมันจะยิ่งสักกว่าไหมอาจารย์รรรยัยออยงแต่ฉันต้องออกความเห็นด้วยเหรอาต้องออกสิเด่นจะเป็นคนรับฟังที่ดีอคะค่ะรับฟังอย่างเดียวมแล้วต้องพูดด้วยจ้าเ,ออเหรออาจารย์เจ็บปากหรือใครเย็บปากไว้ <laughs> ไม่ได้เจ็บแล้วก็ไม่ได้เย็บแต่คนที่น่าเย็บปากก็คือแกแหละหมอปลาเด้นคิดอย่างนี้นะคะเด่นขอบคุณครูเาะค่ะ ได้มีความรู้สึกว่าเราได้อะไรจากครูเงาะเยอะแล้วก็มันเป็นอะไรที่ตรงกับคําว่าสิ่งที่พระพุทธองค์สอนมาแล้วฉันก็เชื่อมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เพิ่งสิ่งแปลกใหม่มนุษย์มันเต็มไปด้วยกิเลสอีเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นแต่ใครจะไปตีไข่ใส่ข่าวให้มันกระพือให้มันมันกระทั่งทุกช่องต้องมีแต่เรื่องพันอย่างนี้อันนี้มันอยู่ที่ความนิยมมันอยู่ที่เทรนด์มันอยู่ที่กระแสยังไม่โทษโซเชียลมีเดียค่ะ เดีมนว่าโซเชียลมีเดียดีมากถ้าเปรียบโซเชียลมีเดียก็คือหนังสือพิมพ์ถ้าเป็นเรื่องสมัยเก่าเดียนก็ต้องวิ่งไปซื้อหนังสือพิมพ์แต่เช้าทุกคนเพราะว่าถ้าไม่มีหนังสือพิมพ์กว่าจะรู้เรื่องต้องเอาเขียนแล้วก็ใส่ขานกพิราบบินไปส่งเหรอคะมันหมดยุคแล้วล่ะคะ่ะเพราะฉะนั้นคําว่าโซเชียลมีเดียเดียนไม่โทษเพราะโซเชียลมีเดียมันทําให้เกิดการกับพือการเป็นตัวอย่างแล้วแต่คนจะมองแต่เดีนมีความประสงค์เดนขอบคุณโซเชียลมีเดีย แต่ถ้าเรามานั่งวิเคราะห์เหตุเกิดขึ้นสมมติหมอปลาเป็นผู้ชายที่เลวมาก <c oughs> ผู้หญิงคนหนึ่งท้องแล้วก็ยังไปมีอีกหนึ่งคนเป็นต้นเหตุให้เขาลุ่มหลงกระซิบหูคนนี้ทีกูเลิกกับเมียคนนี้แล้วนะาไปกระซิบหูคนนี้อีกทีหนึ่งเออฉันรักเธอนะอย่างนั้นอย่างนี้คือเดียวไม่รู้อะค่ะเดียมมีความสุขกับคนคนนั้นรวมถึงผู้หญิงและผู้ชายเดียวไม่โทษใครเลยปลบมือคนเดียวไม่ได้ ความเลวแบบนี้มันต้องทำด้วยกันสองคนเพราะมันต้องมีเรื่องของคำว่าการสอดใส่มันถึงได้เป็นพันปัญหาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันต้องร่วมกันสองคนอีกคนจะใส่อีกคนไม่ให้ใส่มันก็เป็นไปไม่ได้มันก็ต้องอ้าขาพาวาปีกด้วยกันทั้งนั้นยิ่งไม่พอใจเลยเนี่งมีความรู้สึกว่ามันเป็นกรรมเป็นเวรที่ร่วมกระทำกันมาทั้งสองคนเพราะอะไรมันว่างมาก ถ้าคนเรานะคะอย่างเดียนเนี่ยเดียนตื่นตั้งแต่ตีสี่มาเช้าเดียนรีบไปทํารายการทีวีที่ช่องเจ็ดเดียนทาโน่นทํานี่เดียนวิ่งไปวิ่งมาเดียนนั่งทํางานอีกพรุ่งนี้เดียนก็ต้องรีบเข้าช่องตอนนี้เดียนก็นั่งคุยอยู่กับทุกคนเพราะเดียนรู้ว่าเรานัดแล้วแล้วเดียนเห็นป้ายโฆษณายิงว่าเราสี่คนจะพบกันเดียนคิดถึงทุกคนที่เขานั่งรอเราเดียนป่วยเดียนก็บอกกับอาจารย์เบียว่าเดียนจะอยู่ถ้าเรางานเยอะ เดยนคงจะไม่มีเวลาไปนั่งคิดถึงการสอดใส่อะไรกับใครอะคะ่ะเพราะเดียนทำงานทั้งวันและถ้าคนคนนั้นมีภาระ,ะมีความรับผิดชอบ mm hmm. ก็ต้องดูแลพ่อแม่เขามีทุกสิ่งทุกอย่าง mm hmm. ก็คงไม่มีเวลาไปวุ่นวายกับคำว่าสิ่งเหลวไหลไร้สาระและสร้างปัญหาให้กับผู้คน mm hmm. เดียนมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเเด่มีความรู้สึกว่าถ้าใครก็ตามให้ความสำคัญกับชีวิต ที่เป็นอยู่โดยปกติสุขและยังประโยชน์กับทุกลมหายใจก <c oughs> ็จะไม่ไปฝักใฝ่ในสิ่งซึ่งมันไม่เกิดและเป็นอบายค่ะอันนี้เดนพูดแบบภาษาที่เดนไม่เก่งไม่เก่งแบบแบบธรรมะอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> เดนพูดได้แบบนี้นะคะ <c oughs> ว่าเดนอยากจะคิดอีกหนึ่งอย่างว่า <c oughs> คือคนบางคนน่ะนะคะ <c oughs> เขาหมกมุ่นน่ะคะถ้าเกิดมาหมกมุ่นป่วยมีฮอร์โมนเพศผิดปกติ ทุกวินาทีก็มีแต่ลมหายใจอยากที่จะมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ขาดสติไม่มีสมองไม่ไม่เรียนรู้ไม่มีธรรมะไม่มีพระในใจก็อยากแต่แต่คิดที่จะมีแต่แรงขับในทางที่ผิดไม่สนใจลูกใครเมียใครผัวใครเพียงแต่อย่างเดียวคือจะมีพฤติกรรมทางเพศอันนี้ก็คือมีแต่หัวไอ้นั่นนะคะแต่มาไม่มีหัวสมอง เพราะฉะนั้นคนแบบนี้ยนก็มีความรู้สึกว่ามันคงห้ามอะไรเขาไม่ได้ถ้าเขาจะต้องทําแล้วเขาจะต้องเกิดแต่พอเราดูเขาเราก็อย่แบบผสมลงกดไลค์กดแชร์แล้วเราก็ไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์กับเขาแชร์ใหญ่เลยเยนก็ว่าอันนี้มือเราก็แปแปะเปื้อนสิ่งซึ่งไม่เป็นมงคลชีวิตเียน mm. คิดว่าดูเสร็จเนี่ยเราก็มาคุยกันแบบนี้ mm. เสร็จแล้วเราก็มานั่งวิเคราะห์เพื่ออะไร เพื่อให้ตัวเองมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้และแบ่งปันความรู้สึกของเราที่ถูกต้องให้กับคนอื่นเพื่อเป็นเรกราะป้องกันชีวิตของคนอื่นด้วยว่าอย่าไปเป็นแบบคนคนนั้นเียนว่านะคะถ้าเขาผู้ชายคนนั้นกระทำผิดหรือใครก็ตามเดินทางผ่านชีวิตมาจนอายุ75เท่าอาจจะยิ่งสักระยันยังเคยนั่งนึกเลยว่าบางช่วงของชีวิต เียนเสียเวลาจังกับอะไรบางอย่างเพราะมันก็แค่นั้นแหละความสุขมันก็แค่ประเดี๋ยวประดาวแต่ทําไมเราให้ความสําคัญกับคนกับความรู้สึกที่เราต้องมีกับคนบางคนหรืออะไรอย่างไร้เหตุไร้ผลและไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตเลยถ้าดึงเวลากลับได้จะดึงกลับแต่มันก็ดึงกลับไม่ได้พเพราะเดียนมีคนคนหนึ่งสอนเดียนบอกว่าทุกย่างก้าวของชีวิต คือประวัติศาสตร์ของชีวิตคนทุกคนย่อมอยากเล่าประวัติศาสตร์ของตัวเองในมุมดีคงไม่มีใครอยากจะลึกประวัติศาสตร์ที่เลวร้ายและยำตำบอนของตัวเองเก็บไว้ในก้นบึ้งของจิตไม่กล้าที่จะเล่าให้คนอื่นฟังแค่นึกกะสะท้อนและเสียใจยิ่นก็คิดว่าคนก็ไม่อยากจะเก็บสิ่งเหล่านั้นไว้เพราะฉะนั้นเราต้องบันทึกประวัติศาสตร์ของชีวิต ทุกพฤติกรรมที่เป็นสิ่งที่ดีเรียมมีความรู้สึกว่าเงาะทาดีหมอปลาทําดีอาจารย์เบียร์ทำดีเปรียบเสมือนทรัพย์สินเงินทองเรียนไม่ได้หยิบไปฝากในธนาคารแต่เรียมมีความรู้สึกว่าทุกวินาทีที่เรียนทําดีเรียนเก็บสั่งสมมันไว้มีมูลค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองแต่ฝากไว้ในธนาคารแห่งความทรงจำ แก่75เดียวมานั่งนึกถึงวันที่เดียนดีกับคนโน้นดีกับคนนี้นึกถึงวันที่เดียนอภัยเดียนอโหสิกรรมกับสิ่งซึ่งหมอปลาด่าเดียนอย่างนั้นอย่างนี้เดียนก็ไม่เป็นไรค่ะปล่อยเขาไปเถอะเดี๋ยวเขาก็คิดได้เดียนมีความรู้สึกทุกครั้งที่เดียนถอนความทรงจําเหล่านี้ออกมาใช้เดียนเต็มเปลี่ยนไปด้วยความสุขอะค่ะเดียนก็เลยมีความรู้สึกว่าคนบางคนไม่รู้ตัวหรอกนะคะว่า ช่วงเวลานี้คุณกำลังทำพฤติกรรมที่เสียดายเวลาชีวิตและกำลังบันทึกพฤติกรรมอันเลวร้ายไว้ในจิตใจของตัวเองเขาถึงบอกไงคะว่าเออกรีดแผลนะกรีดได้ตรงนี้เดี๋ยวทาฮีรูดอยทาอะไรก็หายแต่ถ้ากรีดเข้าไปในใจคนคุณจะเอาอะไรเป็นลบคะ ยังมีความรู้สึกว่ามนุษย์ทุกคนอยู่ด้วยกันคุณก็เกิดเป็นคนฉันก็เกิดเป็นคนหมอปลาก็ไม่ควรด่าทอฉันมากจนฉันเสียใจแล้วฉันก็ไปกลีบฟังไว้ในใจเด่นยิ่นทรมานใจทุกครั้งที่เด่งเห็นหน้าหมอปลาเนี้นั่นหมอปลาก็ไม่ควรทํา เรียกมีความรู้สึกว่าเราเกิดมาต่างไม่เคยรู้นะพบที่แล้วเราทรําเวรทํากรรมทําอะไรกันไว้ทําไมพบนี้เราเจอกันพูดดีใส่กันไม่ได้หรอดีแต่แตะคอกดีแต่แตจะกัดกันไอ,อ้อะก็จะเอาค้อนมาทุบสามพระภูมิบ้านคนโน้นบ้านคนนี้เรียนว่าเดียนไม่ทำอะค่ะอันนี้คือสิ่งที่เดียนเียนคิดจริงๆคือเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากการไม่ยับยั้งชั่งใจตนเองและ<ม>เดียนก็คิดว่าเขาไม่มีสติ เดียนคิดว่าพอเขาขาดสติเป็นแบบนี้แล้วเดียนก็ยังคงคิดว่าใครก็าตามที่ว่างมากไปและใช้เวลาของตัวเองไปในสิ่งซึ่งไม่เกิดประโยชน์ควรหาสิ่งซึ่งเป็นประโยชน์อ่านธรรมะบ้างสวดมนต์บ้างเขาถึงบอกไงว่างก็สวดมนต์นะลูกนะว่างก็ไหว้พระนะอันนี้แม่ชนะนั่งว่างปุ๊บเนี่ยรลอลูกกับแม่ชนะอายุเก้าสิบ แม่ฉันจบป .4 ภาษาอังกฤษไม่กระดิกแต่แม่ฉันมี iPad 2เครื่องเครื่องหนึ่งแม่จะไม่ให้ใครจับเลยกดเข้าไปปุ๊บนะก็สวดทั้งวันพระอาจารย์โน้นพระอาจารย์นี้บางวันเขาก็นั่งแชร์ด้วยนะคะแม่ฉันจบป .4 แต่แม่ฉันใช้ iPad เป็นเธอคิดดูแล้วกันนะเวลาว่างของคนแก่เขายังทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้แระเดี๋ก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่ออุบาสิกาอุบาสิกานุตนพนุต เขาเรียกฉันว่าลุงยิง่งเขาเรียกฉันเพราะว่าลูกเขาเรียกฉันว่าลุงเออลุงยิง่งลุงยิง่งกาหนดลมหายใจตัวเองสิเมื่อก่อนเพียบไม่เข้าใจอะไรกําหนดลมหายใจดูลมหายใจว่าลมหายใจกูจะไปดูได้ไงมัน